เพื่อนๆเคยรู้สึกเศร้าเสียใจกับการสูญเสียคนใกล้ชิดไปแบบไม่ทันได้ตั้งตัวไหมครับ ถ้าเคย รู้ใช่ไหมครับว่ามันรู้สึกแย่ขนาดไหน เพราะผมและเพื่อนๆ เพิ่งจะสูญเสียน้องในทีมไปอย่างไม่มีวันกลับ ทีมฟุตบอลของเราสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือสังคม และเป็นทีมกีฬาฟุตบอลที่สมบูรณ์ขึ้นได้ ก็เพราะมีน้องชายที่ชื่ออ้ำคนนี้มาเติมเต็ม หลายๆการทำงานที่สำเร็จได้ด้วยดี ก็เพราะมีน้องอ้ำมาเป็นทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยม แต่เวลาของชีวิต ไม่มีใครคาดคิดว่าจะหมดลงเมื่อไหร่ จะได้ทำความดีร่วมกันอีกกี่วัน จะได้เจอกันอีกกี่ครั้ง และจะได้หัวเราะหยอกล้อเล่นกันได้อีกกี่นาที ไม่มีใครรู้เลยจริงๆ ผมมักจะพูดกับทุกคนเสมอว่า ไม่รู้ว่าเราจะมีพรุ่งนี้อีกกี่ครั้ง ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้หรือชาติหน้าจะมาถึงก่อนกัน เราจึงร่วมกันทำความดีอยู่เป็นประจำ ทั้งทำดีต่อคนในครอบครัว คนในที่ทำงาน และต่อคนในสังคมด้วยกันเสมอมา แม้ภพชาตินี้บุญกรรมจะทำให้เราได้มาเจอกัน มาร่วมงานกันเพียงเท่านี้ แต่เราทุกคนก็ต่างภูมิใจ และชื่นชมในตัวน้องอ้ำมากเสมอ เพราะน้องทำได้ดีในทุกบทบาทหน้าที่จริงๆ เราทุกคนรู้สึกเสียใจมากกับการจากไปของน้องอ้ำในครั้งนี้ แต่ทุกคนก็ต้องยอมรับความจริงให้ได้ เพราะไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้เลยว่าวันไหนจะเป็นวันสุดท้ายที่เราได้เจอกัน เหตุผลข้อเดียวข้อนี้จึงทำให้เราทุกคนไม่ยอมเสียเวลาไปกับการโกรธ เกลียด โมโห หรือคิดร้ายต่อกัน หวังว่าความดีที่เราร่วมกันทำมาจะหนุนนำให้น้องอ้ำไปสู่สุคติภูมิ และขอให้เรื่องราวของน้องอ้ำนี้เป็นตัวอย่างการทำความดีทุกวันที่ยังมีลมหายใจ และเป็นอุทาหรณ์ให้แง่คิดดีๆกับผู้คนว่า เมื่อชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน และทุกวันนี้เราใช้เวลาที่ยังมีชีวิตอยู่กับอะไร ใช่สิ่งที่คุณคิดว่า ถ้ามีเวลาเหลืออีกแค่หนึ่งวัน คุณจะใช้มันอย่างคุ้มค่า เพื่อสิ่งนั้นหรือไม่ ถ้าวันนี้คุณรู้ตัวว่าเหลือเวลาที่จะอยู่บนโลกใบนี้อีกแค่หนึ่งวัน ก่อนที่จะเสียชีวิต คุณจะทำอะไร และใช้เวลาที่เหลืออยู่กับใคร